สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ วันนี้เรามาทำเมนูผัดผักกันนะครับผม โดยฝีมือคุณแม่นะครับผม ผักหยังมาหลายกะด้อ
สิกินผักหยัง ยาผักหยังนี่
กระทะของเราก็เป็นกระทะไซส์เล็กนะครับผม <laughs> กระทะไซส์เล็กนะครับผม เล็กมาก
ก็แต่เฮ็ดขนมเนาะลูก นี่แหมก้นหม้อ
แหม่
โอ้ คักบอกเลย
ใหญ่แฮงครับ
เบิ่ง
เบิ่งว่าผักบักหลายนี่ กะหล่ำ
กะหล่ำปลูกเองเลย
อันนี้หยังนะ
กรอบ
ลืมชื่อละ
กะหล่ำดอก
แล้วก็แครอท มะเขือเทศ แล้วก็ผักกาดดอกนะครับ
คะน้า ผักกาดดอกลูก
โดยมี
ใส่กันหมด
เอาซะผักสักสี่ส่วน หมูส่วนหนึ่ง
เออ
นะครับ วันนี้มาทำเมนูผัดผักนะครับ เมนูง่ายๆ นะครับผม เพราะว่าผักเราเยอะมาก แล้วก็ไปได้หมูมา กระทะเราแบบไฟกำลังดีเลยนะครับ ผัดกระเทียมเจียวให้หอมนะครับผม สุกสักหน่อยหนึ่ง เฮาบ่มีไข่เนาะ
ไข่หมดเลยลูก
ไข่เบิด
ผัดนี่ใส่ไข่อยู่บ่ บ่ค่อยได้ใส่
แล้วแต่คนมัก
บ่ นี่แค่ตรงจักหน่อยได้บ่ลูก เออ มันสิไหม้ก่อน
ผัดกระเทียมให้หอมนะครับ เหลืองทองสักหน่อย แล้วก็ใส่หยังลงไปแม่
หมูเลย
หมูของเราเป็นหมูส่วนไหนครับ
จักส่วนไหนเด้อ
เพราะว่า
มันแยกมาแล้วแล้ว
มื้อนี้ก็ได้สิ้นงามแท้ เสื้องามแท้มื้อนี้
โอ้ย ให้ได้นุ่งแน่ กระเทียมหอมแล้วลูก
สวยขนาดนี้ครับ ปึ๊บ ลงไปเลย
หอมยำคนเอาลูก
หอม หอมแฮง
ต้องแบบนี้
ผักแบบนี้เนาะ แล้วก็ปรุง แล้วก็บ่ต้องใส่ผัก
แล้วแต่
หอม หอมครับ
บ่ต้องการผักเลย
เน้นแบบว่าตอนเนื้ออย่างเดียว
โอ้ดิ ผัก
โอ้ย
ปลูกผักกินผักแล้วนี่
เป็นไข้เป็นหวัดยังบ่เซาอยู่ครับ
เดี๋ยวซีอิ๊วขาวลูก เพราะเพิ่นเป็นน้ำเลยสักหน่อย ฝาเขียว รสดี
แค่นี้เหรอ
ยัง
ต้องคนให้เข้ากันก่อน
หมูสุกก่อนลูก
ผงวิเศษ แล้วก็น้ำตาลนะครับ
ผัดเปรี้ยวหวานได้ไหม ออกหวานๆ เปรี้ยวๆ ได้ไหม
เปรี้ยวจากมะเขือเทศเหรอบอก
แม่น เด้งจะได้ประมาณบัดนี้
สีโคตรน่ากินเลยอะ บ่ได้นั่งตั้งนะ ได้นั่งเข่าเอา เชฟเรา
บ่ถึงกระทะลูก
กระทะใหญ่ เพราะว่าผักหลาย
ตัด แม่ตัดกะหล่ำมายามใด เก้งน้อยบ่ได้ถ่ายคลิปเลย
ขาดกันตลอด
ไปคั้นส้มกินจนสองรอบแหละ
<laughs>
โอ้ หอม หอม หอม
ผัดให้หมูสุกนะครับ เนี่ย
หอม หอม
หมูของเราก็เริ่มสุกแล้ว
หอมกระเทียมนะลูก
เฮ็ดเป็นหมูหวานก็ได้นะ
หมูกระเทียม
หมูกระเทียม ถึงขั้นตอนนะครับ
ผักใดที่เพิ่นสุกยากลงก่อนลูก
แครอท
แม่นแล้วสิสุกยาก มาเฮ็ดชิ้นใหญ่
เมนูผัดผัก
กับสุกยากเด้ เอาแม่ลูกต้นเพิ่น
ไม่ถากเอาอย่างนี้ครับ ใส่ลงไปโลด แซ่บแท้แน่นอน บ่ต้องห่วง บ่แซ่บไปปรุงเพิ่ม ก็เริ่มมีสีสันขึ้นมาหน่อยแล้วนะครับผม สวบ
ไปอีกจักหน่อยลูก
ผัดแล้วต้องผัดไฟแรงนะครับ ตอนนี้เร่งแก๊สขึ้นแล้ว ชิม ชิมเบิ่งน้ำ
ชิมแล้วลูก
เป็นจั่งใด
มันก็แซ่บ แซ่บไป
ต้อง
แซ่บ แต่ก็ยังบ่คักลูก
ต้องนัวกว่านี้จักหน่อย
แม่น เพิ่มความนัวความหวาน
เพราะว่าผักมัน
ผักมันหลายเด้ลูก แม่น ถ้าใส่หอยลงไปแล้วมันก็สิแซ่บ สั่นครับ แต่ถ้าเราเอาเปรี้ยวหวาน แล้วสุด
ตอนน้อยๆ แบบมีผัดผักมานี่ครับ บ่ได้มักเด้ ตะกี้ ตอนเรียนอนุบาล เรียนประถม
มักแบบใด
มันบ่มักกินผักเนาะ เด็กน้อยนักเรียนบ่ค่อยมักเลยเด้ผัก กินแต่ต่อนหมูตะกี้กับน้ำ น้ำผัดกับต่อนหมูตะกี้ เชื่อว่าหลายๆ คนก็ต้องเป็นคือกันแล้วอะ
น้อยเด้
ไม่เอา ไม่ชอบผัดผัก ถ้าผักเฮาสลดจังน้อยครับ
ค่อยเอาพวกกะหล่ำพวก
แม่น ค่อยเอาอย่างอื่นลง
นั่นแหละเป็นอันนี้ ถ้าว่าให้ผัดใส่เฮือนงานเฮือนหยังแล้วต้องลวกเอาลูก มันจะง่าย
ลวก
ลวก ลวก ลวก ลวก
ลวก ลวกแล้วค่อยเอามาผัดเหรอ
แม่น
อ๋อ แต่อันนี้เฮาเฮ็ดแบบ
เออ เฮาเฮ็ด
เอาลงมาผัดเลย
เออ เฮาสิหยิบมาผัด ผัด ผัด ผัดโลด มันสิง่ายลูก ตามด้วยกะหล่ำ
กะหล่ำครับ
เบิดเลยเนาะ
เบิดเลย
เบิ่ง กะหล่ำกินคักๆ เบิ่ง กะหล่ำปลูกเองนี่
เราไม่เสียดายของอยู่แล้วนะครับผม เพราะเราปลูกเอง เราเสียต้นทุนแค่มะเขือเคือแล้วก็เนื้อหมู แล้วก็เครื่องปรุง เป้า เฮ็ดจั่งใดสิเบิดอันนี้
ตัวหมูปิ้ง
เบิดยากอยู่เด้อนี่ แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับ แบ่งปันนะครับผม
แม่น แบ่งพี่แบ่งน้องกิน ไว้ก็เสียดาย
กินเท่านี้นะ มันก็บ่เบิดดอก
กินเสียดาย ปาดโถ ปาดโถ มาเด้อ มาเด้อ
สมชื่อ สมชื่ออีหลี
สมชื่อแบบใดลูก
ผัดผักฮะ
เออ แม่ก็ตั้งใจกินผัก
สมชื่อครับ ผัดผัก คุณเนาะ เรียบร้อยนะครับ เป็นจังไงครับ ผัดผัก กระทะใหญ่ๆ นะครับ ฝีมือคุณแม่นะครับ
ตามด้วยหอยเลยได้ลูกเอ้ย
ผักก็ใส่อยู่สองถาด สมชื่ออยู่ครับ ผัดผักนะ
โอ้ เบิ่งลูก โอ้
เมนูง่ายๆ ธรรมดาแต่ว่าอร่อยนะครับผม อ้าว เมนูผัดผักนะครับผม ปิดแก๊ส มาสู่พี่
ปิดแก๊ส
ต้อนน้องให้เบิ่งได้คิดอยากนำกันนะครับผม คลิปหน้าเป็นเมนูใดรอติดตามรอรับชมเด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คุณแม่เก้งน้อยนำนะครับ ในการทำคลิปหาเมนูแซ่บๆ มาให้ได้เบิ่งนะครับผม สิได้ลาพี่ลาน้องไปแล้ว พ้อกันใหม่คลิปหน้า มื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ